สำหรับเครื่องนี้นะครับ ก็เป็นอินเวอร์เตอร์ไฮบริด on off grid ยี่ห้อ Anern เป็นรุ่น Pro 6002 นะครับ จากกทมคุณอนุชา เครื่องใหม่ๆนะครับ ยังไม่เคยผ่านการซ่อม หวยก็ยังติดปกติครับ อันนี้ก็เพิ่งเจาะเมื่อกี้ครับ วัดที่ขั้วแบตแล้วมีเกิดการช็อตนะครับ ก็แปลว่าด้าน DC to DC ช็อตไปแล้วครับ แล้วก็ภาค MPPT แล้วก็ DC to AC ก็ลุ้นเอาครับว่าจะรอดหรือเปล่า แล้วก็ดูที่ฟิลเตอร์ด้านข้างนะครับ ฝุ่นหนาเตอะเลยครับ แบบนี้ก็อาจจะทำให้เครื่องร้อนได้ครับ เพราะว่ามันระบายความร้อนได้ไม่ดีครับ ต้องหมั่นทำความสะอาดด้วยครับ เครื่องนี้คุณลูกค้าบอกว่าใช้มาหลายปีครับ ก็คุ้มแล้ว เดี๋ยวลองแกะซ่อมดูครับ เรียบร้อยนะครับ
นี่ครับไปดูเลยครับ
IGBT แตกระเบิด
ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ครับ
ถ้าแบบนี้นะครับจะลามไปทั้งหมด 5 ตัวนะครับ ตัวล่างนี้ 50 50 รอลุ้นเอานะครับ นี้ใช้เบอร์ 50 โอ้โห 50 แอมป์นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ 75 แอมป์เข้าไปเบอร์มันต่ำไปหน่อยนึง แล้วก็ในด้าน DC to DC ก็เสียอยู่ 5 ตัวครับนะ ค่อยยังชั่วนะครับ แต่อันนี้ลุ้นเอาว่าจะเสียทั้งหมดเลยหรือเปล่า เสร็จเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อคืนครับสำหรับเครื่องนี้ Inverter Hybrid On Off Grid ยี่ห้อ Anern รุ่น AN-SCI 02 Pro 6002 ของคุณอนุชากทม ต่อแผงโซลาร์เซลล์ทิ้งไว้ครับ เช้ามาก็มีการชาร์จครับ ตั้งแรงดันชาร์จไว้ที่ 57.8 วนลอยตั้งไว้ที่ 57.5 มาดูตอนนี้ครับ ก็มีการชาร์จนะครับ ตั้งชาร์จไว้ที่ 30 แอมป์นะก็ชาร์จอยู่ประมาณนี้ครับเปิดเครื่องทิ้งไว้แต่ยังไม่ได้เปิดโหลดนะครับ มีการชาร์จที่ 1,600 กว่าวัตต์นะครับ ก็ชาร์จเต็มนะครับที่ 30 แอมป์ มาดูว่าแผงมาเท่าไหร่นะครับ แผงมาที่ 283 อันนี้ก็เป็นแรงดันขณะใช้งานครับ โวลต์ลอยจะอยู่ประมาณที่ 300 กว่าโวลต์นะครับ แบตมีที่ 55.3 มันจะเต็มที่ 57.5 แบตเตอรี่ที่ใช้นะครับ แบตเตอรี่ NMC 811 141 แอมป์ มี AC in AC out มีแผงโซลาร์เซลล์ครับ แผงโซลาร์เซลล์ที่ใช้ก็แผง mono half cell ขนาด 390 วัตต์จำนวน 8 แผงนะครับ อนุกรมกันเข้ามาทั้งหมดที่เครื่องนี้ครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบในด้าน AC กันก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าตั้งในโหมดไหนครับ ตั้งเป็น SW นะครับ ถ้ามีไฟ AC เข้าร่วม ก็จะมีไฟ AC Standby รออย่างเดียวนะครับ ยังไม่มีการใช้งาน เสียบไฟ AC เข้ามาแล้วนะครับ อย่างที่บอกครับจะมีไฟ AC รออยู่อย่างเดียว ยังไม่มีการใช้งานนะครับ จะใช้งานก็ต่อเมื่อแรงดันของแบตเตอรี่นะครับต่ำจนถึงเมนูที่ 12 นะครับ มันจะตัดการไฟฟ้าบายพาสจ่ายให้โหลดเลย ถ้าช่วงกลางวันมีไฟจากแผงแล้วแบตเตอรี่ยังเหลือครับ ไม่มีการใช้ไฟฟ้าแน่นอนครับ ตอนนี้ก็แปลว่าไฟ AC รอที่จะบายพาสครับ ก็ไม่มีประโยชน์อะไรในตอนนี้ ผมจะถอดไฟ AC ออกไปนะครับ ให้เหลือแต่แบตเตอรี่กับแผงโซลาร์เซลล์ เครื่องนี้ 6,200 วัตต์ครับ ผมจะทดสอบโหลดหนักๆเลยนะครับ ผมจะกระชากโหลดเข้าไปนะครับ 2,000 กว่าวัตต์ลองดูนะครับ เป็น 2,200 2,300 วัตต์ พัดลมก็ยังเดินเบาๆอยู่นะครับ ผมจะเพิ่มอีก 2,000 ขึ้นมาแล้วครับ เป็น 4,200 4,390 4,500 พัดลมเร่งขึ้นมาอีกนิดนะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มไปอีก 2,000 ลองดู ขึ้นมาเป็น 5,400 5,500 6,200 ขึ้นโค้ด 07 นะครับ เตือน overload เดี๋ยวผมจะลดโหลดสักหน่อยนะครับ โอ้ยไม่ทันนะครับ ตัดไปสักก่อน ปิดก่อนนะครับ ขึ้นโค้ด 07 ก็คือ overload ครับ overload time out ปิดไฟจากแผงครับ เปิดเครื่องใหม่ครับ ตอนนี้ผมเปิดโหลดรอไว้ที่ 900 วัตต์นะครับ ลองดู กล้าทดสอบนะครับ เพราะว่าอะไรของเราคัดเกรดมาเลยนะครับ เพิ่มไปอีก 2,000 เพิ่มอีก 2,000 เอาละครับ ขึ้นที่ 5,800 ลดลงมาครับ พัดลมเร่งครับ 5,000 วัตต์ครับ ลดลงมาแล้ว 4,800 4,900 เครื่องนี้ 6,200 ครับ โหลดเป็นพัดลมความร้อน 2 ตัว นี่เลย ร้อนมาก หน้าหนาวสบายเลย โหลดอยู่ที่ 4,800 ครับ จะเพิ่มอีก 500 ครับ เป็น 5,290 เปิดโหลดรอเท่านี้ครับ ลองดูสัก 5 นาที ทดสอบโหลดเกือบเต็มนะครับ แล้วเราก็ทดสอบกันยาวๆ โหลดอยู่ที่ 89% ครับ 88% แบตเตอรี่เหลือที่ 50.6 ตอนนี้มีไฟจากแผงโซลาร์เซลล์มาช่วยนะครับ โอ้ยังไม่ได้เปิดครับ เดี๋ยว ใช้แบตเตอรี่ล้วนๆเลย เอาลองเฉพาะแบตละกันนะครับ ทดสอบกันยาวๆแบบเรียลไทม์ เครื่องนี้จากจังหวัดน่านครับ เดี๋ยวจะทดสอบให้ดู 2 ตัวเลยครับ มาพร้อมๆกัน ส่งถึงที่ ในห้องเริ่มร้อนแล้วนะครับ พยายามจะถ่ายคลิปแบบเรียลไทม์นะครับ เจ้าของจะได้เห็นว่าเราทดสอบกันยาวๆ มาต่อกันอีกเครื่องก่อนครับ เครื่องนี้ใช้แบตเตอรี่ร่วมกัน กับเครื่องที่ทดสอบอยู่ครับ เดี๋ยวผมตั้งให้มันบายพาส การไฟฟ้าก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดแอร์ในห้องด้วย แต่ว่าในห้องเริ่มร้อนแล้วนะครับ พัดลมความร้อน เอา พัดลมความร้อนมันร้อนนะครับ ตั้งเป็น USB ครับ เดี๋ยวผมถ้ากดออกไปนะครับ กดปุ่ม Home มันจะกลับมาใช้ไฟฟ้านะครับ ดูนะครับ นั่นบายพาสแล้วครับ ถ้าใช้ไฟฟ้าจะเป็นสีฟ้าครับ ถ้าใช้ไฟจากแผงจะเป็นสีชมพู ถ้าใช้ไฟจากแบตเตอรี่จะเป็นสีแดงครับ สัญลักษณ์ไฟสามารถ บอกได้นะครับว่าขณะนี้ใช้อะไรอยู่ เปิดแอร์ในห้องก่อนครับ สำหรับอินเวอร์เตอร์รุ่นนี้นะครับ สนใจก็สอบถามกันได้ที่ Mega Solar Energy จังหวัดระยองนะครับ by TS Group Thailand เบอร์โทรตามนี้นะครับ สอบถามกันได้ครับที่คุณธนานันท์ หรือว่าจะสแกนไลน์ครับ3 นาทีแล้วนะครับ ทดสอบ ใช้แบตล้วนๆนะครับ ไม่มีไฟจากแผงมาช่วยเลย กินกระแสแบตเตอรี่เต็มที่นะครับ โหลดค้างอยู่ที่ 5,000 วัตต์ กินกระแสแบตเตอรี่ 115 แอมป์ ครับ 5,190 วัตต์ ทดสอบกันให้เห็นแบบนี้เลยครับ ยาวๆ แบตเตอรี่ที่ใช้ทดสอบครับ ก็เป็น NMC 811 141 แอมป์ BMS ตัวนี้ก็ 300 แอมป์ครับ เย็นๆสบาย ลองกันยาวๆนะครับ เดี๋ยว พัดลมความร้อนผมน่าจะตัดครับ ถ้าเปิดนานๆ โหลดก็ยังค้างอยู่ที่ 5,160 เอาละครับ ทดสอบโหลดเท่านี้ก็ น่าจะสบายใจแล้วนะครับ ว่าไม่มีปัญหา เดี๋ยวผมจะเปิดไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าร่วมนะครับ ใส่เข้ามา เดี๋ยวจะมีเสียงเตือนนะครับ แล้วก็จะมี ลูกศรชี้เข้าเครื่องนะครับ แต่จะไม่เหลือชาร์จนะครับ จะเห็นว่าแรงดันอาจจะเห็นว่ากระแสของแบตเตอรี่ลดลงนะครับ เนื่องจากว่ามีไฟจากแผงมาช่วยครับ จาก100กว่าเหลือ70กว่า นี้โหลด 5,000 วัตต์ครับ ไฟจากแผงมาที่ ประมาณ 2,000 นะครับ ก็แปลว่าตอนนี้ใช้ไฟจากแบตที่ 3,000 ถ้าแบบนี้นะครับ ใช้โหลดเท่านี้ <laughs> ยังไงแบตก็ไม่พอนะครับ ไม่เหลือชาร์จแน่นอน ต้องเพิ่มแผงนะครับ ก็คงไม่มีใครใช้โหลดเยอะเท่านี้ยาวๆครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับ ก็เคยเห็นหลายที่อยู่ครับ บางทีก็เหมือนการทรมานเครื่องมากเกินไปนะครับ ตัดไปแล้วนะครับสำหรับพัดลมความร้อนของผม เอาละครับ เปิดจนตัด อย่างนี้ทดสอบโอเวอร์โหลดไม่ได้แน่นะครับ เมื่อไม่มีโหลดครับ ไฟจากแผงก็จะมาชาร์จ การทำงานของมัน ชาญฉลาดมากครับสำหรับอินเวอร์เตอร์ไฮบริดจำพวกนี้ มันจะใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์จ่ายให้โหลดก่อนนะครับ เหลือเท่าไหร่ชาร์จลงแบต แต่เมื่อกี้ไม่เหลือให้ชาร์จเลยนะครับ จะทดสอบโอเวอร์โหลดยังไง โหลดตัดไปแล้ว ปิดไฟจากแผงนะครับ เดี๋ยวลองโหลดอีกครั้งนะครับ ไม่รู้ว่ากลับมาหรือยัง เปิด ไม่มานะครับ พัดลมตัดไปหนึ่งตัว พัดลมความร้อนของผมเหลือตัวเดียวครับ อีกตัวเปิดไม่ติดแล้วครับ คือมันตัด การทำงานไปมันร้อนเกิน เอาละก็ทดสอบให้ดูเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าซ่อมไม่ผ่านก็น่าจะพังตั้งแต่ เริ่มต้นที่ 300-400 วัตต์แล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกับผมช่างเอ๋ลำพูน สวัสดีครับ